สปอยด่วนมหาเวทผนึกมารในตอนที่ 264 ในที่สุดยูจินั้นก็ปล่อยพลังไม้ตายนะครับที่ดีที่สุดในฐานะผู้ใช้คุณไสยเพื่อจะทำการชนะในตัวของราชาคำสาปอย่างสุคุนะสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีนะครับแฟนคลับมหาเวทผนึกมารทั้งหลายเลยสำหรับคลิปนี้เป็นมหาเวทผนึกมารในตอนที่ 264 นะครับและเป็นตอนที่ห้ามพลาดเลยนะถ้าใครนะครับเป็น FC เป็นแฟนคลับของยูจินะครับตอนนี้ยูจิจัดเต็มเลยล่ะในการต่อกรกับสุคุนะและเพื่อไม่เสียเวลานะครับอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณด้วยนะครับอยากรับชมอะไรเกี่ยวกับมหาเวทผนึกมารก็คอมเมนต์มาได้เลยหรือนะครับมีความคิดยังไงเกี่ยวกับตอนนี้ก็คอมเมนต์มาได้ด้วยเช่นกันนะครับแต่ดูคลิปนี้ให้จบก่อนนะโอเคเพื่อไม่เสียเวลาไปรับชมความสนุกความมันของตอนนี้กันเลยดีกว่าโดยสำหรับมหาเวทผนึกมารในตอนที่ 264 เป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องมาจากตอนที่แล้วนะครับโดยเราจะได้เห็นว่ายูจินั้นนะครับทำการต่อยหมัดลงไปที่พื้นนะครับเพื่อทำให้สุคุนะนั้นเสียการทรงตัวนะครับเพื่อให้นางฟ้าฮานะนั้นนะครับสามารถยิงบันไดจาขอบนะครับเพื่อจัดการได้โดยสุคุนะนะครับที่ถูกโจมตีนั้นพยายามกระโดดนะครับตามเศษหินนะครับเพื่อไปเข้าใกล้นะครับในตัวของนางฟ้าฮานะให้ได้ใกล้ที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อจะทำการนะครับจัดการซะนะครับแม้ว่าเขานั้นจะเพิ่งโดนโจมตีนะครับด้วยบันไดจาขอบอยู่นะครับก็ตามทีเถอะโดยสุคุนะนั้นได้แต่คิดในใจนะครับว่าบันไดจาขอบนะครับของฮานะนางฟ้านั้นไม่เหมือนกับที่ยูตะใช้อาณาเขตในการโจมตีมานะครับเพราะว่าการโจมตีด้วยอาณาเขตของยูตะนั้นเป็นการพุ่งเป้าโจมตีนะครับโดยมีเป้าหมายเป็นเพียงแค่สุคุนะคนเดียวเท่านั้นแต่บันไดจาขอบของฮานะนางฟ้านั้นนะครับส่งผลนะครับให้นะครับคนที่อยู่บริเวณนั้นก็ถูกโจมตีด้วยเช่นกันนะครับเช่นยูจิหรือแม้กระทั่งโทโดสุคุนะจึงคิดว่าเขาใช้จังหวะนี้นะครับพุ่งเข้าไปหานะนางฟ้าในกว่านะครับโดยที่ไม่มีใครนั้นสามารถเข้ามาขวางได้โดยในตัวของนางฟ้านั้นนะครับรีบเตือนในตัวของฮานะให้รีบถอยก่อนนะครับในช่วงจังหวะนี้แต่ในตอนนั้นเองดูเหมือนว่าจะไม่ทันแล้วนะครับเมื่อสุคุนะนั้นกระโดดอยู่ด้านหลังนะครับของฮานะนางฟ้าโดยตัวของนางฟ้านั้นนะครับที่อยู่ร่างเดียวกับฮานะนั้นพยายามเตือนให้ถอยไปสุคุนะเห็นแบบนั้นก็รู้ได้ทันทีเลยแหละครับว่าเจ้าพวกนี้เนี่ยมันอาศัยอยู่ในร่างเดียวกันสินะแปลว่ามันต้องพึ่งพาอาคมของนางฟ้าซึ่งไม่มีความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายในฐานะผู้ใช้คุณไสยการเสียแขนไปข้างหนึ่งจะทำให้มันนั้นไม่สามารถปลดปล่อยพลังได้เท่าเมื่อตอนก่อนและสุคุนะนั้นนะครับก็ได้พูดขึ้นมาก่อนที่ข้านั้นจะแยกออกจากเจ้าเมงูมินางฟ้าตัวของฉันนั้นเนี่ยสามารถจัดการสังหารในตัวของแกได้นะประกายทมิฬหลังจากนั้นนะครับทางด้านของสุคุนะนั้นได้ทำการโจมตีนะครับด้วยประกายทมิฬนะครับโจมตีเข้าใส่ในตัวของฮานะนางฟ้าแต่ปรากฏว่านะครับทางด้านของโทโดนั้นได้ทำการบล็อกเอาไว้นะครับเพื่อปกป้องฮานะนะครับไม่ฮานะนั้นถูกสังหารสุคุนะนะครับเมื่อโจมตีไปแล้วถูกบล็อกนะครับถึงกับอุทานขึ้นมา เจ้านี่มันเป็นนักคุณไสยขนาดแท้เลยนี่หว่าและโทโดกับฮานะนั้นนะครับในท้ายที่สุดนะครับก็หมดสภาพการต่อสู้เป็นที่เรียบร้อยแล้วกับการที่ถูกนะครับสุคุนะโจมตีเข้าไปนะครับแบบเต็มแรงขนาดนั้นโดย2คนนี้นะครับหมดเรี่ยวแรงนะครับในการต่อสู้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสุคุนะนั้นได้แต่คิดเลยแหละครับว่าในตอนนี้เขานั้นสามารถสังหารในตัวของฮานะก็ได้ในภายหลังแต่ที่เหลืออยู่ตอนนี้ก็คือไอเด็กเหลือขอนั่นเองมันตามเรามาได้ทันแล้วขนาดเจ้านั่นเนี่ยโดนแสงแผดเผาไปขนาดนั้นมันยังอึดถึกทนได้ในการจะมาต่อสู้ต่อได้เหรอไอเจ้าเด็กเหลือขอหลังจากนั้นยูจินะครับที่พุ่งเข้ามานะครับได้เข้าใกล้ในตัวของสุคุนะแล้วและทั้งสองคนนะครับได้ต่อสู้กันนะครับพักใหญ่เลยโดยยูจินะครับใช้จังหวะนี้ในการต่อสู้นะครับพยายามจับตัวของสุคุนะและทุ่มสุคุนะนะครับใส่บ้านนะครับของประชาชนนะครับที่อยู่บริเวณนั้นนะครับเป็นราบกองนะครับแล้วก็จะมีกล่องบรรยายขึ้นมาแหละครับว่าหลังจากใช้ประกายทมิฬดูเหมือนว่าราชาคำสาปสุคุนะนั้นจะสามารถใช้สายเวทย้อนกลับได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วสุคุนะนั้นได้พูดแหละครับว่าฟื้นฟูอาคมย้อนกลับได้เสร็จสิ้นแล้วล่ะข้าในตอนนี้นั้นไม่จำเป็นเลยที่จะต้องทำอะไรเสี่ยงๆอีกต่อไปแล้วเหมือนที่เจ้าโกโจซาโตรุนั้นถูกบังคับให้ทำก่อนหน้านี้หลังจากนั้นสุคุนะนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับโดยเขานั้นนะครับค่อยๆนะครับปล่อยอาคมของตัวเองออกมาได้นะครับจากการฟื้นฟูนะครับแล้วก็ได้คิดเลยแหละครับว่าไอเด็กเวรเหลือขออย่างเจ้านั่นเนี่ยพลังของมันนั้นไม่ได้เป็นผลกระทบอะไรในตัวของข้าเลยแม้แต่น้อยนิดตัดไปที่ยูจินะครับพยายามใช้อาคมแบบเดียวกับสุคุนะในการต่อสู้นะครับแต่สุคุนะนั้นนะครับก็ได้พูดแหละครับว่าการโจมตีของยูจินั้นนะครับที่ใช้อยู่นั้นมีผลต่อวิญญาณของสุคุนะและเมงุมินะครับทำให้แยกออกจากกันได้ซึ่งมันจะเป็นข้อเสียและจุดอ่อนคำสาปที่เกิดขึ้นนะครับภายในกายเนื้อของสุคุนะในร่างของเมงุมิแต่นะครับถ้านะครับ Dismantle นั้นนะครับที่ยูจิใช้อยู่ในตอนเนี้ยถ้ายูจิโจมตีมาก็จริงนะครับแต่นะครับถ้าไม่โดนในตัวของสุคุนะเลยมันก็แทบไร้ประโยชน์และเราก็จะเห็นว่าสุคุนะนั้นสามารถหลบการโจมตีของยูจินะครับได้ทุกกระบวนท่าเลยหลังจากนั้นเป็นภาพ flashback กลับไปนะครับในสมัยของโกโจนะครับเราจะได้เห็นนะครับการกางอาณาเขตครั้งแรกนะครับกับโจโกะนะครับก็คือจะเป็นฉากนั้นนั่นแหละโดยในตอนนั้นโกโจก็ได้พูดอธิบายแหละครับว่ามันสิ้นเปลืองอาคมมากเลยนะแต่มันก็มีข้อดีอยู่ประการแรกเลยนะจะได้รับ status บวกเพิ่มและสภาพแวดล้อมเปลี่ยนไปเหมือนกับการได้ buff เนี่ยเหมือนนายเล่นเกมประมาณนั้นนั่นแหละแล้วก็อาคมอยู่ภายในอาณาเขตนั้นการันตีได้เลยว่าจะโดนศัตรูที่อยู่ในอาณาเขตของนายอย่างแน่นอน 100% และตัดกลับไปนะครับที่ยูจิที่กำลังตั้งท่าและเขานั้นนะครับก็ได้พูดขึ้นมากางอาณาเขตและก็เป็นกล่องบรรยายนะครับผ่านการสวิตเทนนะครับกับคุซาคาเบะอิตารุยูจินะครับโดยพวกเขานั้นเรียนรู้พื้นฐานนะครับเขตแดนบาเรียมาแล้วก่อนหน้านี้สุคุนะนั้นถึงกับตกใจอะไรกันเลยเนี่ยส่วนยูจินั้นก็ได้พูดขึ้นมาไปกันเถอะสุคุนะแล้วก็เป็นการจบไปนะครับสำหรับมหาเวทผนึกมารในตอนที่ 264 โดยเป็นการต่อสู้กันตัวต่อตัวนะครับเพื่อชี้ชะตากรรมเข้าถึงอาณาเขตนะครับที่ยังไม่ได้รู้ชื่อนะครับว่าอาณาเขตอะไรแต่แน่นอนว่านะครับการต่อสู้ครั้งนี้จะเป็นอะไรที่มันดุเดือดมากๆเลยเมื่อยูจินั้นนะครับได้ทำการใช้อาคมของตนเองนะครับและการกางอาณาเขตเพื่อจัดการนะครับในตัวราชาคำสาปอย่างสุคุนะเป็นไงกันบ้างครับสำหรับตอนนี้นะครับเดือดสมการรอคอยหรือเปล่าคอมเมนต์แสดงความเห็นมาได้เลยนะครับซึ่งจริงแล้วก็เป็นไปตามคาดนั่นแหละครับถ้าใครดูคลิปผมก่อนหน้านี้นะครับที่ผมบอกว่ามหาเวทผนึกมารนั้นเนี่ยมันเละช่วงท้ายใช่ไหมแล้วก็เดาว่าเดี๋ยวนะครับยูจิของเรานั้นเนี่ยเดี๋ยวก็กางอาณาเขตในการต่อสู้กับสุคุนะซึ่งปรากฏว่าก็เป็นไปตามนั้นนะครับเท่ากับว่ายูจิในตอนนี้ก็เป็นหนึ่งบุคคลนะที่สามารถกางอาณาเขตได้นะครับและกำลังต่อสู้กับสุคุนะส่วนอาณาเขตของเขานั้นจะเป็นรูปแบบไหนนะครับซึ่งเราก็ต้องไปดูเต็มๆอีกทีนะครับถ้าดูหลักๆในตอนนี้มันก็เหมือนกับว่าอาณาเขตของยูจินั้นก็จะต้องมีความเกี่ยวข้องบางส่วนละกันนะครับกับอาคมของยูจินั่นแหละซึ่งความน่าสนใจนะครับคือไอตอนท้ายเนี่ยก็คือยูจินั้นนะครับก็อยู่กับสุคุนะนะครับที่นะครับบริเวณรถไฟนะครับแตกต่างจากตัวของโกโจนะโกโจก่อนหน้านี้ก็คือจะไปคุยกันที่สนามบินใช่ไหมส่วนการพูดคุยที่รถไฟนั้น อันนี้เนี่ยไม่รู้นะครับเป็นการพูดคุยนะครับด้วยความหมายอะไรนะครับหรือจะเป็นรูปแบบการอาณาเขตของยูจิหรือเปล่า อันนี้เราก็ต้องไปรอดูอีกทีนะครับหรือว่าเป็นการไปคุยกันนะครับเพื่อนะครับเป็นบทสรุปในตอนสุดท้ายว่าใครกันนั้นนะครับจะเป็นคนตายนะครับเพราะว่าถ้าหากมหาเวทผนึกมารนั้น มีการตัดไปนะครับที่สนามบินเท่ากับว่าไอ้คนคนนั้นก็จะตายนะครับแต่อันนี้ตัดมาที่รถไฟอาจจะเป็นรูปแบบหนึ่งก็ได้ ใครจะไปรู้นะครับทุกคนก็ลองคอมเมนต์แสดงความเห็นมาได้เลยนะเสียบปากประเด็นนี้นะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณนะครับฝากไว้ด้วยละกันสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ